หา เฮ้ย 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 เราต้องนี้ เฮ้ย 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 ตบชัดทุกคน เฮ้ย โยน เฮ้ย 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 เสียแล้ว เอ่อ เกมครับ อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม โอ้ อืมอืม อืม อืม อ่า อืม อืมอืมอืม อืม เออ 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 นายคิดว่านายจะมีชีวิตอยู่อ่ะ อ่า อ่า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  อืม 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 ช่างเถอะ ดูดูดู ดูดูดูอ้าวทำอ้าว ดีลิสดีกว่า แต่ว่า ตูมอ้าวคนละคนคนละคันแน่เลย อืม อืม ก็ไม่ต้องออกมา อ่ะ เอ๊ะอ่ะ ช่วยนานจังวะ ยังมีชีวิตอยู่อีกวะ เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่จะนายได้เลย เอาจับไปได้เอาอ้าวผมจับไปได้ครับทุกคน ผมจับตัวตัวเองก็ได้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ฉันบอกแล้วไงครับ เฮ้ย เออ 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 โอ้ เอาละฉันจะแปลงร่างคน เออ ว่าแค่นี้ อะไรก็ตามฉันไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เออเออ เออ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  เออ เออ เออเอาโอ้ยโอ้ย อะไรเลยเนี่ยปาปืนนี้หนักเป็นบ้าเลยเออใช่ไหมมัน จับเลยได้ จับเท้าฉันได้แน่นอน หาสตู เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับอันนั้น อย่ายุ่งแต่จะยุ่งอ่ะ เออ บอกว่าอย่ายุ่งไงเฮ้ย หายเลยนะ เอาหายเครื่องนั้นหาย เดี๋ยวเอาไหมไหม เธออย่ายุ่งกับเครื่องนั้น ได้ หาย เออ เกิดอะไรขึ้นวันนี้ นายทำอะไรผมแพ้งะคราวนี้ เอาตบหัวทีนึง เออ เออ เอาไปโดนไอ้ หี หายแล้วไม่มี โอ้มีเอเลี่ยนมาบุกเออ เออโอ้ชิต ไม่ได้เรื่อง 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 ไอ้ อืม โอ้ อู้เป็นไรเพื่อน อ่ะนี่คือรถถังอ่ะ ตัวฉันซื้อให้ มันขับได้ด้วยเอ้ยโอเคขับเยอะ เออแล้ววันนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะ ไปยิง มันจะรู้ว่ามันยิงคนได้ โอ้สุดยอดเลยฉันอยากขึ้นในบ้าง เออ โอ้สุดยอดเลยเพื่อนนายเจ๋งมาก เออโอเคก็เจ๋งอย่างเงี้ย เออ แต่นายขึ้นหน่อยทำไม ลูกลงมาลงมา ไปก่อน เออก็ได้เออ จะเล่นวิเลนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออจะเล่นนี่เลย ไอ้ ไงล่ะ เออ โอเคลงก็ลงแล้ว โอเค คราวนี้ฉันจะขับให้ดู ดูดูดูชิบหายมันจะเหยียบเราอ่ะ เอาเพื่อน ชิบหายแล้ว เพื่อนตายหมดเลยเออ โคตรดีใจไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ดีใจอะไรอ่ะ อืมเพื่อนจะชอบเนี่ยเลยเครื่องอันนี้ ซื้อซื้อมาตั้งห้า เอ่ออะไรวะห้าห้าสิบล้านกว่าบาท เพื่อนน่าจะอิจฉาแน่เลย คราวนี้มีอะไรมาอวดดีกว่า ก็ถึงได้คราวนี้ไม่ชนแน่นอน อ้า ไม่ชนก็ <coughs> ก็เงินทองเลยก็ตัวเงินตัวทองแล้ว ชนอีกแล้ว อ่า ไม่ช่วยเลย เออเออเธอก็อ้า โอเค โอ้ <gasps> รถจะพัง ไป let's go What เฮ้ยเฮ้ยรถเร็วก็ได้แล้ว ตรงนี้เราหยุดแล้ว ผมรู้ละวิธีหยุด อ่าช่วยหยุดรถเราที เอ้ามีอะไรข้างหลัง อ่ารถอะไรอะไรข้างหน้า อ่าพังเลย โอ้เชิดเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบ้าอืม อืม ผมกัดเรียบ อืม ไหนใครจะเข้ามาลุย ใครจะเข้าวะใครจะ ฉันตัดหมด ฉันตัดหมด ฉันตัดหมดเลย อืม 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 โอ้โคตรเหนื่อยเลย เออเออ ช่างมันเถอะ ไอ้ฟาดเนอะเออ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 ชิบหายแล้ว พูดเลยนะ มาแต่หัว